จำแมป โอเค แล้วก็จำมอน เนาะปะเปิด จำมอนแล้วก็เตะเลย อ้า กรี๊ด สุดเท่าไหร่อ่ะ ตื่นเต้นว่ะ ไปค่ะ รอบนี้ เราต้องจำอีกไหมเนี่ย เมื่อกี้เราจำมันไปแล้ว สามร้อยกว่าล้าน สามรอบ สี่รอบ สี่รอบแน่ สี่รอบ ประมาณสี่รอบ แต่ไม่มีไว้ใส่ของเนี่ย ใส่ของแบบกะโหลกกะลายังผ่านเลยเนี่ย อันนี้เวลหนึ่งนะ เย้ ผ่านแล้ว ยังไม่ได้กางปีก แล้วเรายังไม่ได้ เออ ลืมกดไอ้คีย์อีกต่างหาก ใช่ไหม กดไปยัง ยัง ลืมกดคีย์ เมื่อกี้กางปีก สี่ร้อยกว่าเอ็มเนาะ อันนี้ก็ สามร้อยกว่า เกือบสี่ร้อยเนาะ ดอกหนึ่ง ได้อยู่